วันนี้ไอแอมพากินพามากินยำกันบ้างนะทุกคน ที่ร้านยัมมี่สาขาศรีราชา ราคาแบบจัดเซ็ตก็ดีงาม เซ็ตที่แอมสั่งมา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เต็มโต๊ะเลย มีน้ำสองขวดด้วยนะ มาดูเมนูในเซ็ตกันบ้างดีกว่า เริ่มกันที่ยำแซลมอนก่อนเลย นี่ ส่วนกุ้งแช่น้ำปลาก็มาตัวใสๆเด้งๆแบบนี้เลยนะทุกคน น้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างเด็ด ยำหมูยออุบลทางร้านเขาผลิตหมูยอเองด้วยนะทุกคน นี่เลย เด้งๆเต็มคำ หอมพริกไทยดำ นี่นี่ส่วนจานนี้ยำรวมญาติใหญ่เวอร์ นี่ไส้กรอกกุ้ง หมูยอ ไข่แดง ปูม้าให้กันมาจุกๆแบบนี้เลยทุกคน และในเซ็ตเขาก็ยังมีปีกไก่ทอดด้วยนะ อร่อยมาก ส่วนเมนูนี้แอมสั่งแยกมาสามไข่ มีไข่แมงดา ไข่ปู ไข่หมึก มาแบบจานเปล จานใหญ่ สองร้อยห้าสิบบาท นัวอีหลีตามมาโลด